นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่าสวัสดีค่ะ เป็นไงคะหลังคาบที่แล้ว บทพีทาโกรัสเป็นยังไงลูก จำได้ไหม ได้นะคะอ่าทีนี้ที่ตั้งโทรศัพท์อ่าทีนี้นะคะ นอกจาก ที่เราเคยเห็นแล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะคุณ อ่าชัยยามีอะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าชัยยามีอะไรนะคะ อ่าดู นะคะ ใครจะไปชัยยา มาวินอ่าอ่านสถานการณ์ดังๆหน่อยค่ะ อ่ามาวินไปไหนกี่แห่งลูก มาวินไปไหนบ้าง อ่าวัดพระธาตุ วัดพระธาตุเป็นยังไงคะ ใครเคยไปแล้วยกมือ อ่าวัดพระธาตุนะคะ เป็น วัดประจำอำเภอไชยาเราใช่ไหมคะ มีอะไรอีกคะ นอกจากเขาไปไชยาแล้วไปไหนต่อลูก ไปละเม็ด ชุมชนละเม็ด ใครอยู่แถวนั้น ละเม็ด มีเรื่องอะไรที่เด่นลูก นอกจากทำอะไร อ่ะไข่เค็มมีอะไรอีก ทำอะไรอีก อ่ะปลูกข้าวนะคะ มีพันธุ์ข้าวหอมไชยา ใครเคยได้ยินบ้าง ข้าวหอมไชยาขึ้นชื่อนะคะ เป็นพันธุ์ข้าวท้องถิ่น มีอะไรอีกลูก ทำอะไรอีกคะ ทำไข่เค็มปลูกข้าวแล้วเขายังทำอะไรอีก เลี้ยงเป็ดนะคะ เลี้ยงเป็ดเพื่อจะเอาไข่เนี้ยมาประกอบอาหารหรือมาทำไข่เค็มนะ แล้วเขาไปไหนต่อคะ ไปไหนต่อลูก อ่าไปภูมิเรียง ไปภูมิเรียง ภูมิเรียงมีอะไรดีเอ่ย มีผ้าไหมภูมิเรียง ใครไม่เคยได้ยินชื่ออีกบ้าง ผ้าไหมภูมิเรียง หนูต้องภูมิใจนะคะ อยู่ อยู่ชัยยามีของดีเยอะมากเลยนะคะ มีผ้าไหมภูมิเรียง แล้วก็ไปไหนต่อ หาดแหลมโพนะคะ เป็นอาอู่ข้าวอู่น้ำใช่ไหม เป็นต้นน้ำของพวกเรานะคะ เป็นแหล่งหาอาหารของหลายครอบครัวเลยนะคะ ทีนี้ วันนี้จากสถานการณ์นี้นะคะ ดูว่าคำสั่งจะให้ทำอะไร คำสั่งที่หนึ่งให้ทำอะไรเอ่ย ห่างจากภูมิเรียงและแหลมโพเท่าไหร่ อันนี้ให้หนูแสดงแนวคิดอย่างละเอียดนะคะ แสดงแนวคิดอย่างละเอียดนะลูก แสดงแนวคิดอย่างละเอียดนะคะ อ่ะ วันนี้ครูขอเก็บภาพนักเรียนนะคะ อ่ะ อ่ะดูนะคะ เด็กเก็บขึ้นอ่ะ ลองว่ามาการเขียนแผนผังเป็นยังไงคะ เริ่มจากไหนของหนู
บ้านของเรา
เริ่มจาก
เริ่มจากบ้านของมาวิน ลงมาทางทิศใต้สองกิโลเมตรมาวัดพระบรมธาตุไชยา
กิโลเมตร อ่าไปไหนต่อคะ
ไปทางทิศตะวันออก
ไปทางทิศตะวันออก อ่ะดูแล้วก็นะ อ่ะทุกคนดูอันนี้ สิ่งที่แตกต่างจากพวกเราอยู่มาว่ามา
จากจะแผนเดินทางให้ระยะทางสามกิโลเมตรเท่ากับหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็จาก
ตกลงระยะทางของบ้านมาวินถึงหาดแหลมโพเป็นระยะทางเท่าไหร่ลูก สามสิบกิโลเมตร วันนี้หนูได้ใช้ความรู้เรื่องอะไรในการหา ระยะทาง อ่าทฤษฎีพีทาโกรัสที่เขาบอกว่ายังไงเอ่ย นำมา นำมาหาอะไรได้เอ่ยที่หนูหาเมื่อกี้ หาระยะทางหาอะไรได้อีก อ่าหาความสูงของต้นไม้หาความ เชิญค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ